ฉีดวัคซีนช่วยลดป่วยแม้ได้รับเชื้อ วัคซีนสู้โควิด
สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาชีสผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแอสตา ทรี อาร์ ดี ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ซี เอ็น ดี ไฟว์ เอ็ม เอ็กซ์ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เอช แคร์ ทรี อาร์ ดี ข้าราชการตำรวจ สังกัดตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการ เข้ารับการอบรมหลักสูตรด้านการปฐมพยาบาลฉุกเฉินและการกู้ชีพขั้นพื้นฐาน ที่ศูนย์การเรียนรู้การกู้ชีพขั้นพื้นฐานอาคารสำนักงานใหญ่ มูลนิธิร่วมกตัญญูได้จัดให้มีการฝึกอบรม การกู้ชีพขั้นพื้นฐาน ซี พี อาร์ ให้กับข้าราชการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการเป็นรุ่นแรก โดยมีข้าราชการตำรวจแต่ละสถานีที่สังกัดตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการเข้ารับการอบรม หลักสูตรด้านการปฐมพยาบาลฉุกเฉินและการกู้ชีพขั้นพื้นฐานด้วยความตั้งใจทั้งภาคทฤษฎีและปัและภาคปฏิบัติ ทั้งนี้เพื่อจะนำความรู้ที่ได้รับอบรมไปช่วยเหลือประชาชน หรือบุคคลที่อยู่ใกล้หากเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉิน โดยมีนายสมศักดิ์ปาลวัฒน์ผู้จัดการมูลนิธิร่วมกตัญญูและทีมวิทยากรร่วมให้การต้อนรับ ศูนย์การเรียนรู้ด้านการปฐมพยาบาลฉุกเฉินและการกู้ชีพขั้นพื้นฐาน จัดตั้งขึ้นเพื่อร่วมกันสร้างรากแก้วความรู้ด้านการปฐมพยาบาลฉุกเฉินและการกู้ชีพขั้นพื้นฐานให้กับภาคประชาชน ตอบสนองนโยบายของภาครัฐที่มีความต้องการ ให้คนไทยมีความรู้ความสามารถในการทำ ซี พี อาร์ เป็นจำนวน สิบ ล้านคนภายใน สาม ปี รวมทั้งเพื่อช่วยลดการสูญเสียชีวิตของประชาชนเบื้องต้นได้อย่างทันท่วงแม้ว่าการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐานจะมีความสำคัญแต่ในประเทศไทยมีผู้ที่ผ่านการอบรมทางด้านนี้น้อยกว่าร้อยละหนึ่งของประชากรทั้งประเทศ ดังนั้นการช่วยให้ผู้ป่วยมีอัตราการรอดชีวิตเพิ่มขึ้นโดยวิธีการช่วยฟื้นคืนชีพที่ถูกต้อง
พูดตามผมครับ ช่วยด้วยช่วยด้วย มีคนหมดสติ ช่วยโทรหนึ่งหกหกเก้า นำเครื่อง เอ อี ดี มาด้วย ไฟ ควัน น้ำมัน แก๊ส พื้นไม่เปียกน้ำ เริ่มครับ จัดตำแหน่งนะครับ จัดตำแหน่งกันครับ
ทีมข่าว AEC ที วี Channel รายงานสนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาชีสผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสารสกัดกระชายขาว ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารน้ำมันงาดำสกัดเย็น ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแอลโลแม็ก
Audio Jungle.